สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องของการรีวิวเกมนะฮะ วันนี้เราก็จะมีเกมมารีวิว เป็นเกมที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนเดิม โอเค หน้าหลักมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้รถมาหนึ่งคัน ซึ่งหน้าหลักเนี่ย ตอนที่เพื่อนโหลดมาเนี่ย มันจะมีแค่รถคันเดียวที่เหลือ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องไปใช้เหรียญในการปลดล็อกเนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบเหรียญ อ่า ชอบรถคันไหนเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถไปปลดล็อกได้เลย ก็คือ เลือกปลดล็อกเลยว่าเราชอบคันไหน แค่เก็บเหรียญให้ตรงกับราคาในการซื้อ เพื่อนๆก็สามารถ เลือกปลดล็อกได้เลย มันไม่ได้จำกัดว่า อ่า เราต้องไล่ไปทีละคันทีละคันเนาะ มันสามารถเลือกได้เลย ใช่ แล้วถัดมาก็คือสนาม ตัวนี้ก็ใช้เหรียญเหมือนเดิมในการปลดล็อก เพื่อนๆก็สามารถเลือกสนามได้เลย แล้วก็ปลดล็อกได้เลย แล้วก็เข้าไปเล่นเลย ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องข้ามไปทีละสนามเนาะ ใช่ แล้วก็ จะมีตัวของการปรับจูนตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยสำคัญมาก เพื่อนๆต้องเข้ามาปรับจูน อัปเดตมันบ่อยๆเนาะ เพราะว่ารถเราเนี่ยจะได้ อ่า อ่า จะได้เพิ่มความสามารถของรถเราในการยึดเกาะกับสนามได้ดีขึ้น โอเค แล้วก็ตรงข้างบนไปดูการตั้งค่า การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆ อืม ก็จะมีเพลง แล้วก็อันนี้ก็เพลงมันจะเป็น อ่า มิวสิกต่างๆเนาะ แต่เราอะ ไม่ได้ยิน เราก็จะชอบปิดมัน แต่ถ้าเพื่อนๆจะสามารถเปิดเล่นเลยก็ ถ้าเพื่อนๆชอบในการเปิดเล่นเลย เพื่อนๆก็สามารถเปิดได้เลย แล้วก็ถัดมา ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบอกว่าเออสถิติของเราว่าเราขับได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไง มันก็จะขึ้นบอกแบบนี้ เลยทั้งหมดนะเพื่อนๆ อืม เพื่อนๆก็เข้ามาดูตัวนี้ได้หลังจากที่เล่นไปแล้วอ่ะ โอเคนะ นี่ก็จะมีบอกคะแนนสูงสุดตรงนี้ด้วย นี่ นี่นี่นี่ต่างๆเยอะแยะมากมาย โอเค ไปดูเนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นภารกิจประจำวัน เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้เลย มันก็จะบอกว่าหมดเวลาภายในหนึ่งวันเนี้ย เนี่ย เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นได้ตลอดเลยนะ เพื่อนๆเล่นจนแบตหมดได้เลย คือเล่นจนเบื่อ ก็คือไม่ได้มีจำกัดว่า คุณจะต้องเล่นกี่รอบกี่รอบกี่รอบเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่า ไปกดไปที่เริ่ม ตรงซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเบรกนะ เมื่อตรงขวานี่ก็จะเหมือนเป็นคันเร่ง โอเค เราก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆตามเนิน มันก็จะมีเพชร แล้วก็เหรียญให้เราเก็บ นี่ไปเรื่อยแล้วก็มีถังน้ำมันให้เราเก็บ มันดูเหมือนชิลมากเลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้ามาแบบลองเล่นจริงๆอ่ะ ลองผ่านเนินอ่ะ มันจะไม่ชิลมาก มันจะเป็นเกมที่แบบว่า เออ ดูชิลนะ แต่ไม่ชิล อืม นั่นแหละ แต่มันก็เล่นโอเคนะเพื่อนๆ มันจะดูรู้สึกแบบว่าเนี่ย เราจะต้องค่อยๆขับมันให้ผ่านเนินไปเรื่อยๆ เราว่ามันเป็นเกมที่ รถอะทรงตัวไม่ดี <laughs> บางทีมันรถอะก็ไม่ไม่แรง บางทีรถก็ทรงตัวไม่ดีเนี่ย นี่นี่ดูสิเพื่อนๆ ดูระยะล้อมันดีแบบ แบบขับแป๊บเดียวเราก็ร่วงไปแล้วอะ เนี่ย เพื่อนๆอาจจะยัง อะยังงงว่ามันจะร่วงยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีถังน้ำมันเป็นจุดๆนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บนะ ก็จะขึ้นเนินเขาเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเงี้ย อุปสรรคของเราก็คือเนินเขาไม่ใช่เขา อ๋อจริงด้วยอุปสรรคของเราก็คือเขาไม่ใช่ ไม่ใช่เนินเขา
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ต้องใช้แบบ อ่า มันแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะแบบเล่นกันยังไงเนาะ คือมันไม่สามารถแบบบอกเทคนิคของใครได้ คือเราเล่นไปเลยตามสเต็ปของเรา เกือบไม่ทันเนี่ย โอ้แค่นี้ดูดิรถเรามันก็ขึ้นไม่ได้ละเขาแค่นี้เองดูดิดูดิดูดิ นี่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  ไม่ขึ้นนะจะร่วงปะเนี่ย เดี๋ยวถอยออกมาก่อนเนาะ ไปอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านได้ว่ะแล้วก็จะมีเพชรให้เราเก็บมากมาย ไปเราต้องค่อยๆขับนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันตีลังกาแล้วร่วงเลยร่วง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 เนี่ย ถ้ามันเกิดว่าตีลังกาแบบนี้เนี่ยเราร่วงก็คือจบเกม แต่เราสามารถเล่นได้อีกเรื่อยๆไงเพื่อนๆคือเราสามารถเลือกรถแล้วก็เลือกสนามเนี่ย ได้อีกเยอะแยะมากมายได้หลายๆรอบเลย มันก็เลยเป็นเกมที่แบบว่าเออเล่นแล้วชิลว่ะ เล่นแล้วสนุกอะเล่นแล้วแบบ เออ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 มันสนุกอะเออนั่นแหละแล้วก็พูดอะไรไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันมันก็คือสนุกอะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ อยากเล่นเกมแนวนี้แบบที่ชิลๆอะเพื่อนๆก็สามารถโหลดโหลดมาเล่นได้เลยเนาะมีทั้ง ใน Android แล้วก็ iOS ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันนานมากแล้วเพื่อนๆเป็นเกมที่นานมากจริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นไงโทรศัพท์ไม่ร้อนมันเล่นได้นานมากด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ของเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย